สวัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลตอนนี้ก็ทัวร์เข้ามาอีกแล้วนะคะหนึ่งคันรถตู้นะคะนี่ ทัวร์มาแล้วนะคะ จะอู้เลงไปบ้านแม่คำใสเลยถือกล้องอ๋อมากับเสี่ยบอย มี
ตอนนี้คณะทัวร์นะกำลังเดินเข้าไปที่ร้านของ
ของแม่คำใส
แม่คำใสนะครับใสจะไปซื้อผ้าอ้าวผู้ชายเสื้อเหลืองคุ้นๆนะ โอ้ โอ้ยนั่นเองนะ
ดูนะคะทัวร์มาหนึ่งคันนะคะเสี่ยบอยพามานะคะ มาจากหนองคายนะคะ
ไม่ว่าแต่เอามาเลยตั้งสิบตัว
โอ้โหแน่นร้านเลย
เป็นลมเลยนะคะทานสิบตัวเลย
อยู่ในยูทูบ
อ่าพ่อฟื้นพ่อฟื้นเอานี้ออกหน่อย
มาเอาตุ๊กตาหุ่นออกก่อนนี่
จ้าจ้าเอามานั่นสิบตัวละเป็นลม ไม่ใช่สิบตัวนะห้า
ห้าตัว
ทำไมชอบแบบนี้เหรอ
เอาพ่อฟื้นเอาออกก่อนนี้
โอ้ยพาลูกสาวไปก็ได้
มันโล
โทษโทษ
อ่าให้มันเย็นๆหน่อยเนาะ
วันนี้ไม่ได้พาทัวร์มาลงแต่พารถตู้มาลง
เขามาก็หอดบอก
ชุดเท่าไหร่อ่ะ
มาลงร้านป้า
ชุดเท่าไหร่นุก นุกเท่าไหร่อ่ะ
ลูกทัวร์พิเศษ
ลูกทัวร์พิเศษ
น้องนุกชุดเท่าไหร่
ลูกทัวร์พิเศษ วี ไอ พี เลยไปรับอยู่ที่ร้านหมูเลยเด้นี่
ยายาดมยาหอมเอามาหรือยัง
ทุกคนเป็นไงบ้าง สวยไหม
มากสวยมาก
อันนี้ตัวสวย
อันนี้สบายสบาย
เอามาลองชุด
สบายสบาย สีงามเนาะ สีงามสีงามมีแต่สีงาม
ลองแล้ว
ประเดิมคนแรกนะคะลอง
เออเนาะ ลูกกี้เอาอย่างนี้ก่อนเนาะลูกเนาะ
มาจากอเมริกา
โอ้คนเราบ่ได้เอาหมวกค่อยลงมา
เอาไหม
พี่ตั้มเอาหมวกมาให้ แฟนเอาหมวกกันไหม
อันนี้คือสบายสี
เขียวเหนียวซับ
มีแต่ไซส์ใหญ่อะคนไซส์ L นะคะ แล้วก็ มารีวิวให้ป้าคำใสเลยค่ะวันนี้ว่า จะยังไง อ่าเข้ากันเปล่า อ่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคนชมในคลิปนี้อันนี้คือชุดเสื้อผ้าร้านป้าคำใสนะคะที่เพิ่งมาส่งวันนี้ ก็คือเป็นเสื้อเป็นผ้าถุงสีเขียวค่ะทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะสวยหรือไม่หรือว่าอยากให้ป้าคำใสสั่งชุดสีไหนแนวไหนออกมาก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย
อันนี้จะเป็นของผู้ชายนะคะ
ของผู้ชายด้วย
จ้านี่ค่ะ
กางเกง
ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สวยนะนุกถ้าทำแล้วมันจะสวยเลย เราไปซักแล้วมันนุ่มผ้านี้น่ะ
อืม
เขาบอกว่ามันเย็บยากต้องสีดน้ำข้าวใส่
อืม
สีดให้มันแข็ง
อืม
แล้วทีนี้เราก็เอาไปซักมันจะนุ่มผ้าฝ้ายแท้ได้นี่
ผ้าฝ้ายแท้
ฝ้ายเข็นเออฝ้ายเข็นฝ้ายดอกเรานั่นแหละอันนี้
ไหนถามราคาหน่อยตั้งราคาหรือยังเสื้อเท่าไหร่
อ่าตั้งแล้วค่ะ
ค่ะ
คือมันมาน่ะสองร้อยเจ็ดสิบ อันนี้น่ะอ่าสามร้อยแต่ต่อเขาอีก
อืม
ต่อเขาอีกยี่สิบบาทว่าสองอ่าสองร้อยแปดสิบ
เอา เอาราคาขายเลยว่าเสื้อขายเท่าไหร่
เอาบวกสองสองร้อยเจ็ดสิบนะคะผ้าฝ้ายแท้ อันนี้น่ะสามร้อยแต่ต่อเขาไปตะกี้นี้ว่า รายได้มันได้น้อยสองร้อยแปดสิบบวกกับสองร้อยเจ็ดสิบเป็นเท่าไหร่
ขายสองร้อยแปดสิบ
โอ้บวกที่ทุกคนตึ๊ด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 
บวกสิ
เป็นห้าร้อย เจ็ดสิบกับเท่าไหร่นะห้าร้อยห้าสิบ
สาม
ห้าร้อยห้าสิบ
อ่าสามเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะตัดออกนะคะคือสามร้อย
อ้าว
สี่ร้อยห้าร้อย ห้าร้อย
เมื่อกี้บอกว่าสองร้อยแปดสิบไม่ใช่เหรอ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบนั่นละ
ก็ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบค่ะ
ยายสมรนี่แหละ
ห้าสิบชุดหนึ่ง
เพราะว่าอันนี้น่ะขอเขายี่สิบบาท
ชุดหนึ่ง
มันแพง
ชุดหนึ่งห้าร้อยห้าสิบ
อ่าสามร้อยเพื่อนว่ามันเปลืองอันนี้น่ะ
อืม
ก็เลยขอสองร้อยแปดสิบ อันนี้น่ะสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม อืม
อืมบวกกันก็เป็น
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบบาท
พูดง่ายๆเซตนี้ก็คือราคาห้าร้อยห้าสิบบาท
ไม่ไม่ไม่รวมสบาย
จ้ะ
ไม่รวมกับสบายนะคะ
จ้ะ ห้าร้อยห้าสิบ
ก็มาลองชุดให้ดูนะคะทุกคน
โอ้สวยมากเลย
โอ้สวย
สีสวยเพราะน้องนุกคนขาวใส่แล้วมันสว่าง
สวยมากเลย แล้วสวยมาก สวยนะคะแต่อันนี้พันเอาซะก่อนเพราะว่าเอวเขาเล็กนะคะ
โอ้
เพราะว่านี่คือเอวสามสิบหกนะคะทุกคนส่วนเอวหนูนี่คือยี่สิบสี่เอวยี่สิบสี่กับสามหกนี่คือ ต่างกันมากนะคะ
ต่างกันมากเลย
แต่ว่าเราก็ให้ร้านเขาเอาเข้าได้นะคะ
มันเลื่อนตะขอ
สีใหม่ที่มาล่าสุด
มันไม่ได้ลองเอาร้านเขาเข้าหรอกเราเข้าเองก็ได้แค่เลื่อนตะขอเฉยๆนะคะ
ได้นะ
แล้วมีตัวไหนที่มาอีกคะวันนี้ป้าคำใสไหนพูดต่อเลย
ก็มีอ่า
โอ้
สีน้ำเงินนี้นะคะ
ว้าว
สีน้ำเงินใหญ่ อันนี้ที่มีอยู่สีน้ำเงินเล็กนะคะ ลายตะขอเล็กลายตะขอใหญ่นะคะ
อืม
นี่ค่ะ
โอ้สวยสวยสวย
แล้วก็มีชุดแสกอีกนะคะ
มีชุดแสกด้วย
เสื้อจากบาทก็สองร้อยเจ็ดสิบบ่
เออ
ผ้าถุง
อ่าสองร้อยแปด
สองร้อยแปดสิบเออบอกเขาระบุ
สองร้อยแปดสิบก็เป็นห้าร้อยห้าสิบ
อ่าผ้าถุงลายขอราคาเท่าไหร่คะ
มันจะเป็นผ้าฝ้าย
ลายขอก็
ไม่จริงอ่ะ
อ่าตะกี้นี้ก็
อือฮึ
สองร้อยเจ็ดสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบเหมือนเดิม
อืม
มันมาขึ้นอีกนี่
อืม ทุกคนนี่นะคะนางรำ เป็นลายนี้สองร้อยห้าสิบ ลายนี้
สองสองร้อยเจ็ดสิบนี่ลายเก่ามัน
ลายเก่า
ที่พี่เอามาเที่ยวก่อน นี่ค่ะมันจะผ้ามันไม่เหมือนกัน นี่ค่ะอันนี้สองร้อยห้าสิบนะคะ ตัวนี้ โอ้ยนางแบบ
โชว์โชว์ชุดแสกหน่อยค่ะชุดแสกหน่อย
เดี๋ยวจะเอาเข็มขัดรัดให้ สงสารนางแบบ
ไม่เป็นไรนี่แหละพอแล้วเราจะไปกินข้าว อ่ะต่อเลยอ่ะชุดนี้ present หน่อยค่ะแม่ค้าราคาเท่าไหร่
สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ สองร้อยเจ็ดสิบนะคะ ก็มีสีแดงด้วย สีแดงก็มีนะคะ
ใส่ลูกไฟเนาะ
จ้า
เอาเอวก็ได้ทุกคนเห็นไหม ติดต่อได้นะคะที่ร้านป้าคำใสนะทุกคนอันนี้คือเสื้อผ้าที่เข้าใหม่วันนี้ค่ะ
จ้าก็มีหลายสีนะคะ
รีวิวเลยมีสีไหนบ้างอ่ะ
นี่ค่ะ ก็มีสีนี้นะคะ แล้วก็มีสีนี้ค่ะสวยมากเลยนะคะนี่ เนี่ยค่ะ ถือว่าผ้าวันนี้นะคะ สีนี้ออกแล้ว
อุ้ยสีนี้สวยทุกคน
นี่ค่ะสวยมากเลยนะคะ ก็มีที่ปักข้างหลัง
แปดแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ